ค่ะวันนี้พวกหนูก็จะมาถามเกี่ยวกับข้อกำลังเรื่องการเลี้ยงขุนไก่งวงค่ะที่นี่เรามีการเลี้ยงขุนไก่งวงกันยังไงคะ
คือการเลี้ยงขุนไก่งวงเราเพื่อจะที่จะส่งตลาด หรือว่าเพื่อจะส่งโรงเชือดฆ่าสัตว์หรือจำหน่าย
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ขุนไก่มันจะโตช้า เพื่อขุนเพื่อเข้าสู่ระบบ ถ้าการขุนไก่มันก็ว่าในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็จะทำการให้อาหาร ผิดปกติไปจากเดิม
ค่ะ
คือทำในวิธีขุนไก่งวงมันจะทำให้ไก่โตเร็วน้ำหนักมาก
ค่ะ
ก็เลยมีสูตรอาหารคือ เราทราบข่าวหรือว่ารู้ข่าวมาว่าการผสมอาหารทำในหนึ่งลดต้นทุนการผลิต สอง เพิ่มรายได้ในการผลิต
ค่ะ
มันสองส่วนคือลดทุนเพิ่ม เพิ่มเพิ่มต้นทุนการผลิตคือหนึ่งจะทำอาหารในตัวไหนมามาชดเชยแทนสิ่งที่เราเสียไปแต่มีคุณภาพ
แล้วอาหารของไก่งวงในแต่ละช่วงวัยนี่ต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
ค่ะ
เพราะช่วงไก่เล็กเราจะให้หัวอาหารไก่เล็ก ให้กินช่วง
มี มีอะไรบ้างคะ
หัวอาหารอย่างเดียว
อาหารอย่างเดียว
ไก่เล็ก
เป็นสำเร็จรูปซื้อมา
สำเร็จรูปหัวอาหารสำเร็จรูป
อ๋อ
ให้
แล้วมีกี่ช่วงวัยคะที่เราให้
มีช่วงไก่แรกเกิดจนถึงสามเดือนเราใช้หัวอาหาร
ค่ะแล้ว
แล้วก็จากเดือนที่สองไปเราจะให้หญ้าเราจะให้หญ้าหั่นหญ้าเล็กให้กินด้วย
อืม
แต่แยกส่วนกันไม่ได้ผสม หัวอาหารต่างหากหญ้าต่างหาก
ค่ะ
แต่หลังจากสามเดือนขึ้นไปแล้วเราจึงใส่อาหารไก่ขุนให้กิน
อ๋อค่ะ
ก็เอากากมันหรือมันล้างเปียกมันที่อยู่ในก้อนมัน แล้วก็มาหมัก กับกากน้ำตาลกับยีสต์ เพื่อจะเพิ่มโปรตีนของกากมัน ให้มีโปรตีนเพื่อที่จะให้ไก่รับประทานและมีโปรตีนสูงส่วนที่สองเราก็ใช้พวกหญ้า หญ้าที่มีโปรตีนสูงคือหญ้าเนเปียกับหญ้าหวาน เราก็จะมาผสมผสมให้ไก่กินเพราะไก่งวงกินหญ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สามเราก็ใช้รำข้าวเปลือกนิดหน่อย แล้วก็หัวอาหารไก่เล็ก ที่มีโปรตีนสูงมาผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสมเนื่องจากว่า ในการขุนไก่ในเข้าสู่ระบบนี้ก็ว่าณหัวอาหารเนี่ยไม่ให้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แป้งมันยี่สิบกิโล แป้งมันยี่สิบกิโลแล้วก็มาส่วนของ หญ้าเนเปียนี่ สิบห้ากิโล ลำสิบห้ากิโลก็สามสิบ นอกหัวอาหารนี่ถึงห้ากิโล มันก็จะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าสิบห้ากิโล นี่ที่เราให้กิน
ค่ะ
แล้วก็เติม
แล้ว
น้ำ อี เอ็ม
น้ำซีอิ๊วนี่คืออะไรคะ
ลงไป น้ำคือน้ำ อี เอ็ม คือน้ำเป็นน้ำ เรียกว่าจุลินทรีย์
ค่ะ
ที่จะมาช่วยปรับระบบ ร่างกายไก่แข็งแรงสองไก่จะขี้ไม่เหม็น
อ๋อค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ แล้วให้อาหารวันละกี่เวลาคะ
เราให้ให้แต่ถังไว้เลย
ให้ใส่ถังไว้เลยค่ะมันจะกินเรื่อยๆอ๋อ
หมดเราก็เติม หมดก็เติม
หมดก็เติมเรื่อยๆเรื่อย
เราเราเรากล่าวไว้เช้าเย็นแหละแต่ว่าเราใส่เยอะไว้มันกินไม่หมด
ๆอ๋อ
แต่ถ้าเหลือก็เติมไว้
ค่ะแล้วมีอาหารเสริมสำหรับไก่งวงอีกไหมคะนอกจาก
คือพวกเศษใบไม้เศษหญ้าเนี่ยที่เรามีเราก็ให้กินเป็นเป็นอาหารเสริมพวกต้นกล้วยตัวอะไรที่เป็นสิ่งที่เราทานที่เศษอาหารบางครั้งเราให้กินกิน
อ๋อ
เนี่ยคือสิ่งที่
ค่ะ
ที่เราจะเชย คืออาเศษอาหารเลย
ค่ะ
สองพวกพืชผักที่เราเหลือเราให้กิน
ค่ะนอกจาก เรื่องของอาหารแล้วมีปัจจัยอื่นไหมคะที่ทำให้ไก่เนี่ยเติบโตเร็วค่ะ
มี ความสะอาด
ความสะอาด
อากาศถ้าอากาศปลอดโปร่งสะอาดดีแล้วร่มรื่นไก่มันจะไม่เครียด
ค่ะ
มันก็จะร่าเริงเบิกบานมันจะแข็งแรงกินอาหารได้เก่ง
อ๋อ
แล้วก็โตเร็วขึ้นกับสภาพสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ถ้าเราสภาพสิ่งแวดล้อมไม่ดีไก่มันจะเครียดกินอาหารได้น้อย
ไม่ตก
แล้วก็ตายไปบางตัวก็ตายไป
อ๋อค่ะ แล้วที่เราเลี้ยงนี่คือระบบเลี้ยงแบบอิสระหรือ
เราเลี้ยงแบบ ปล่อย
ปล่อยค่ะ
อืมปล่อยคือมีพื้นที่เขาเรียกว่า เลี้ยงแบบ เขาเรียกธรรมชาติไง
ค่ะ
คือหนึ่งเราก็มีคอกให้ไก่งวงเรามีที่เดินเล่น
ค่ะ
อัตราส่วนของมันตามหลักการเขาว่าที่นอนเนี่ย หนึ่งตารางเมตรต่อไก่สองตัว แต่ที่ไก่เดินเล่นห้าตารางเมตรต่อหนึ่งตัว ต้องมีที่มันเดินเล่น
อ๋อ ต้องกว้าง
กว้างเห็นไม่อย่างที่มันเดินไปได้หมดเพราะมันจะไก่มันจะไม่เหงาไม่คลายเครียดเมื่อกับเราถ้าขังกรงอยู่
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะเกิดความเครียด
ค่ะ
แล้วก็เราก็หญ้าไม้กินทุกวันทุกวัน กินเสียหญ้าไม้กินด้วย
ค่ะ
หญ้านี้มันเป็นหญ้าพื้น หญ้าตามทุ่งนาเราที่ที่แปลงเราไม่กิน
อ๋อหญ้าธรรมชาติ
ให้มันกินเสริมเข้าไปอีกนอกจากนอกจากหญ้าที่เราปลูกแล้วเราต้องเอามากินเป็นการกำจัดวัชพืชในในสวนเรา
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ถิ่นกันดารบ่มีบ้านหลายสีบ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาเหมือนงัวเหมือนควายเที่ยวไปไถนาบ่มีปัญญาหาโรงหมอโรงเรียนมีแต่ควายเทียมเกวียน เอาไว้คนข้าวในนา อยู่บ้านนอกค่อยกอกแต่น้ำเมาบ่มีสุรามาขาวบ่มีโรงน้ำสาบ่มีนีออนบ่มีน้ำประปามีแต่โรงนาหลังคาเพเพเสามันโยกโยเย บางฝนบางแดด ที่แผดเผา ทุกใจมันลมเล้า เราต้องทนก็เรามันคนกินแดด